สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โหหายหน้าหายตากันไปนานมากนะครับหลาย หลายวันเลยนะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับที่ไม่ได้อัพคลิปแบบรีวิวลงนะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นรีวิวนะครับจากค่าย W นะครับ S นะ WS Studio นั่นเองนะครับซึ่งเป็นค่ายใหม่ที่น่าจะเพิ่งทำ Dragon Ball นะครับซึ่งผม ไม่เคยเห็นมาก่อนนะแล้วก็เปิดพีผู้เฒ่าเต่าขึ้นมานะงานนี้เป็นผู้เฒ่าเต่านะครับผมก็สเกล WCF นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะ ขนาดสักแค่ไหนตัวนี้เนี่ยเป็นเมกะ WCF นะครับก็คือจะใหญ่กว่า WCF หน่อยนะตัวนี้จะเป็นตู้ใหม่ด้านหลังนะที่ได้ถ่ายรีวิวลงให้ดูนะครับผมโอ้โหตอนนี้นะถูกใจกับตู้ใหม่มากเลยนะครับซึ่งใหญ่แล้วก็อลังการแล้วก็ใส่ได้เยอะมากนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันนะครับตัวนี้ผมได้แกะมาดูแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องด้านนอกนะครับก็จะเขียนภาษาจีนนะครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับก็คงจะเป็นชื่อ ทางค่ายที่เรียกภาษาจีนนะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า WS นะครับผมโอเคตัวนี้ผมได้แกะไปนิดนึงแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอากล่องออกมา นี่นะครับผมเป็นแพ็กเกจนะครับของงานชิ้นนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแพ็กเกจทำออกมาดีมากนะครับแล้วก็คือทำออกมาแบบดีเลยอ่ะสำหรับงานเล็กๆอย่างนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะเพราะว่างานเนี่ยก็เป็นงาน Resin นะครับแล้วกล่องเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าทำออกมาขาวเปี้ยนะครับก็ทำออกมามีลวดลายต่างๆแต่ละด้านเนี่ยไม่เหมือนกันสักด้านนะครับผม ด้านบนนะครับจะเป็นตาสัญลักษณ์ของค่ายนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวผู้เฒ่าเต่านะด้านข้างนี่จะเป็นหน้าที่เบ่งพลังอยู่แล้วก็เป็นคลื่นเหมือนเบ่งพลังแบบแรงๆนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นเบ่งพลังนะด้านหลังก็จะเป็นหลังผู้เฒ่าเต่านะครับส่วนด้านล่างฝั่งนี้ก็จะเป็น ตาของค่ายที่เป็นสีขาวดำนะตาสีขาวพื้นดำนะครับอันนี้ข้างบนเนี่ยเป็นตาสีดำพื้นขาวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่างานเนี่ยจะออกมาดีสักแค่ไหนนะครับ ลืมบอกนะครับลืมบอกว่า กล่องน้ำตาลเนี่ยนะครับมันจะเขียน number ไว้ด้วยนะว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยก็เขียน100ไว้นะครับก็เป็นตัวที่100เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ด้านในเนี่ยเขาจะบอกหรือเปล่าว่าผลิตมาทั้งหมดกี่ตัวนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่100นะอันนี้ก็เป็นแพ็คโฟมนะครับแพ็คโฟมสีขาวนะรัดสายรัดเทปใสมา2เส้นนะครับ โอเคโอ้ เฮ้ยใช้ได้อยู่ ในแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งเปิดออกมาเนี่ยเราจะเห็นฐานนะครับแล้วก็ตัวผู้เฒ่าเต่านะโอเคเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามัน part มันน้อยนะมันมีแค่2ชิ้นนี่แหละนะครับ เฮ้ย เอาว่ะ มันมีเซอร์ไพรส์นะครับมันมีเซอร์ไพรส์ ค่ายแถม ฐานใสให้ด้วยนะครับเป็นฐาน WCF นะครับตัวนี้เป็นเมกะ WCF นะก็จะเป็นฐานใสที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ มันต้องอย่างนี้ และนี่ก็จะเป็นฐานของทางค่ายนะครับผม Max Power Master Roshi นะครับ นี่นะครับผม Max Power นะครับ Master Roshi นะครับ Number 100/388 ซึ่งตัวนี้เนี่ยผลิต388 ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นชื่อของค่ายนะภาษาจีนนะแล้วก็จะมีหมุดอยู่4อันนะครับกันลื่นนะเฮ้ยทำออกมาเจ๋งนะครับ ถือว่าดีเลยนะทำออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ฐานใสมาด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวางแบบไหนได้บ้าง สำหรับตัวผู้เฒ่าเต่าโอ้โห กล้ามแน่นปัก เจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ประเด็นคือ ให้ทำให้มาเพื่ออะไรวะเนี่ย มันเป็นเท้าเดือยแม่เหล็ก แล้วนี่ให้มาทำไมอ่ะไอ้ฐานที่ใส่เนี่ยแทนที่จะแบบว่า อะไรวะอะไรของค่ายวะ น่าจะทำเท้าแบบเรียบๆแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยพอได้วางอันนี้คือมาวางทำไม ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะ โอ้ ให้มาทำไมวะเนี่ย โอเคทุกท่านเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับงานเล็กๆนะครับมันแบบว่ามันเล็กมากนะดูไกลๆมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับผมไปเลย โอเคครับท่านเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆของตัวนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมาจากฐานก่อนนะครับนี่เดี๋ยววางไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวให้ดูฐานก่อนนะครับฐานเนี่ยจะเป็นฐานหินนะครับผมนะเขาจำลองมาให้เป็นเหมือนหินนะครับ ฐานนี้นะก็จะมีหลุมนะครับ2หลุมซึ่งเป็นตัวแม่เหล็กที่เอาไว้ติดกับเท้าผู้เฒ่าเต่านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำเป็นขอบสีทองนะครับแล้วก็จะมีด้านล่างนะครับที่เป็นหมุด4หมุดกันลื่นแล้วก็เป็น Max นะครับภาษาจีนนะครับแล้วก็จะเป็น Max Power Master Roshi นะครับผม Number 100/388 นะครับก็คือผลิต388 ตัวตัวนี้เป็นตาค่ายเนาะนี่โอเคสำหรับฐานนะครับก็ลงสีมาได้ดีนะครับจะมีความแบบว่า เป็นสีดินหน่อยสีตะไคร่หน่อยนะครับอยู่บนหินนะก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับผมสำหรับตัวผู้เฒ่าเต่านะครับจะมีเดือยนะครับอยู่ที่เท้านะซึ่งอย่างที่ให้ดูตอนแรกนะครับค่ายให้ฐานใสสีน้ำเงินมานะสีฟ้ามาเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่ามันโผล่มาเนี่ยมันไม่รู้จะไปวางไงเดี๋ยวก็หน้าคว่ำพังกันพอดีนะตัวนี้เนี่ยดูนะครับ โอ้โห ถือว่าแม่เหล็กแน่นมากนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะครับผมนี่ก็จะลงสีเท้านะครับเป็นรองเท้าเนาะแบบว่าเป็นเซียนเต่านะครับเป็นปรมาจารย์นะครับเหมือนกับว่าใน ประเทศจีนเนี่ยพวกปรมาจารย์เนี่ยหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าประมาณนี้นะครับ รองเท้าที่ไม่มีเชือกมัดนะแบบสวมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ผู้เฒ่าเต่านะครับจะใส่กางเกงนะครับสีฟ้านะครับตัวนี้ก็ไล่เป็นสีฟ้าแล้วก็มีผ้าคาดเอวสีขาวนะครับผมนี่อยู่นี่นะตัวผู้เฒ่าเต่าเนี่ยต้องเดี๋ยวขอดึงออกมาเลยแล้วกันนะครับตัวผู้เฒ่าเต่านะครับเดี๋ยวให้ดูมัดกล้ามนะโอ้โหมัดกล้ามเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับมีปีกล่างลงมาเนี่ยโอ้โหทำออกมาได้เจ๋งเลยนะในส่วนของลำตัวแขนนะครับก็จะมีเส้นเลือดขึ้นมาโอ้โหปูดออกมาแบบ เจ๋งเลยอ่ะมีเส้นเลือดปูดด้วยนะครับนี่ดู นี่มีเส้นเลือดปูดนะครับตามแขนกล้ามนะครับไหล่ รวมทั้งหัวด้วยนะครับผมโอ้โห ดูดิโอ้โห แล้วก็มีการไล่สีเงาของกล้ามนะครับทำออกมาได้ดีนะด้านหลังนะครับผมนี่ก็จะมีเส้นเลือดเหมือนกันนะครับนี่อยู่ด้านหลังนะเส้นหนึ่งแล้วก็สองเส้นนะครับแล้วก็จะมีแผ่นแปะด้านหลังของผู้เฒ่าเต่าแล้วก็มีจุด6จุดนะอันนี้ผมลืมแล้วว่าความหมายคืออะไรผมลืมแล้วนะครับแล้วก็ผู้เฒ่าเต่านะครับก็ใส่แว่นอยู่แว่นเนี่ยคือติดมาเลยนะครับถอดไม่ได้นะแว่นดำเนี่ยแล้วก็เป็นหน้าที่แบบว่ากำลังเบ่งพลังอยู่นะครับใน power up หรือว่าเป็น max power นะครับของผู้เฒ่าเต่านะในการลงสีนะครับของหนวดกับฟันเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับน่าจะลงได้ดีกว่านี้นะครับผมมันดูแบบหนวดเก่าแล้วก็ฟันแบบเก่าไปหน่อยนะครับน่าจะลงแบบให้ขาวแล้วก็ตัดสีสวยๆไปเลยนะน่าจะตัดสีดำน่าจะโอเคนะสำหรับหนวดแล้วก็ฟันนะครับผมนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับผมใช้ได้เลยนะ นี่ โอ้โห เป็นสเกลแบบว่า Mega WCF เป็น WCF เลยนะแต่พอ WCF ผู้เฒ่าเต่าที่เบ่งกล้ามเนี่ยมันจะตัวใหญ่ขึ้นเยอะเนาะเราเทียบกับ WCF ตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม นี่โอ้โห แจ่มมากเลยนะครับผมสำหรับผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สายเต่าเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับผมราคาก็เบาๆด้วยใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผมซึ่งเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับสเกลWCF นะครับซึ่งเป็นตัวที่เบ่งพลังนะมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับตัวนี้นะก็ให้มา2ฐานอย่างให้ดูตอนแรกนะครับจะเป็นฐานตัวนี้นะครับที่มีเอฟเฟกต์นะแล้วก็เป็นฐานใสสีน้ำเงินนะครับซึ่งฐานใสสีน้ำเงินเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเดือยที่อยู่ที่ตัวผู้เฒ่าเต่าเนี่ยมันเป็นเดือยที่โผล่ออกมาอย่างนี้นะครับผมนี่ มันจะแบบว่า มันเป็นแม่เหล็กอะตรงนี้เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ ก็เลยแบบว่าสารใสเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผม สำหรับผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะครับ ผมก็ให้ไป8เต็ม10คะแนนนะครับก็หักไปในเรื่องการลงสีฟันแล้วก็หนวดนะครับ แล้วก็เรื่องฐานใสที่ให้มาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ ให้มาทำไมก็ไม่รู้นะ โดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับ คือปั้นผู้เฒ่าเต่าออกมาได้ดีเลยนะสเกลหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ การไล่สีเงาของกล้ามเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะกล้ามเนี่ยคือเป็นงานที่ ปริ้นแล้วก็ลงสีมันได้ดีนะครับทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยที่ร้านยังมีให้จับจองอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นผู้เฒ่าเต่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมในสเกล WCF นะครับผมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งเลยนะครับ นี่ โอ้โห ดูดิ โอ้โหเบ่งกล้ามดูเส้นเลือดดิครับ เส้นเลือดปูดที่หัวนะ ที่ตรงนี้นะโอ้โหเจ๋งเลยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย